เอาละครับ วันนี้ถือว่าเป็น Big Day นะครับผมของ DeFi Kingdom นะ เพราะว่า Serendale 2.0 นะครับ ได้ทำการเปิดตัวที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ว่าในการที่เราจะเข้ามาเล่นใน DeFi Kingdom 2.0 ตัว Serendale เนี่ยนะครับ จะต้องทำยังไงบ้าง และเดี๋ยววันนี้ก็มาเปิด Gen Zero Hero Crystal กันด้วยนะครับครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ 2noobs GameFi นะครับ นี่ก็สำหรับกิจกรรมของ AirDrop นะครับ Gen Zero Raffles ในรอบที่แล้วนะผมก็ได้มา 2 ตัวนะครับ Gen Zero นะก็เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดลุ้นกัน แล้วก็เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ว่าการที่เราจะทำการย้ายฮีโร่เข้ามาเนี่ยนะครับ ก็ต้องทำยังไงบ้าง และนอกจากนี้ตอนนี้ก็จะมีกิจกรรมที่ลุ้น Gen Zero Raffle ในรอบของรอบที่ 2 ที่กำลังจะเข้ามาด้วยนะ ก็เพื่อนๆก็สามารถที่จะได้ Gen Zero แบบผมได้นะครับ ก็ต้องเข้าร่วมกิจกรรม แล้วก็ทำการสุ่มตัวจับฉลากนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะ ก็นี่ครับเรามี 2 ตัวนะครับ นี่เรามี 2 ตัวนะสำหรับตัว Gen Zero Hero นะครับ เดี๋ยวลองดูตัวแรกนะ ก็สำหรับในดินแดนนี้นะครับ จะเป็น Legionnaire ครับกับ Scholar นะ ผมก็อยากได้สักอย่างละตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คืออยู่บน Klaytn Chain นะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ โห ตื่นเต้นเลยนะเนี่ย คือได้มาตอนจับฉลากก็ตื่นเต้นแล้ว ตอนมาเปิดก็ตื่นเต้นเข้าไปใหญ่เลยนะครับทำไมดริดลิซ่าถึงหน้าดูแดกดันอย่างเงี้ย <laughs> หน้าดูซีเรียสนะฮะ ได้เป็นตัวอะไรนะครับ ดูสิปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาเปิดของ Klaytn มานะครับ ได้เป็นตัวอะไร Legionnaire นะครับ เป็นระดับอ้อเป็น Legionnaire กับ Seer นะครับ ตัวนี้นะชื่ออะไรเนี่ยบอยลอนทันซิล่านะครับ เป็นอะไรเอ่ย เป็นมาโอ้โห ตรงเปี้ยเลยนะ <laughs> Mining Strength Endurance โอ้ นี่ผมมี Mining อยู่ 2 ตัวแล้วนะเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดตัวต่อไปกันนะครับ Gen Zero ตัวที่ 2 นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะก็คิดว่า Legionnaire อาจจะเดี๋ยวเราต้องมาดูตัว stat จริงๆอีกทีหนึ่งนะ แต่เหมือนกับว่า Legionnaire มันจะไปทางพวก Gardener หรืออะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมก็มี Strength Endurance Mining มา 2 ตัวแล้วนะก็อันนี้อยากได้เป็น Scholar นะครับ ได้โปรดเถอะ Scholar ปรากฏตัวมาที อย่างละตัวก็ยังดี เอ้ย Scholar โอเคได้ครับ อันนี้เป็น Scholar นะครับ เพศหญิงนะ Scholar ตัวนี้นะครับ เป็น Forging นะครับผม เป็น Endurance กับ Luck นะก็ได้มาอย่างละตัวนะครับ เป็น Scholar Monk นะกับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยถ้าเรามาดูฮีโร่ของเรานะฮะ นี่ปุ๊บ ของฝั่งนี้นะ มี 2 ตัวใช่ไหมมี Scholar กับ Legionnaire Seer กับ Monk นะครับ 2 ตัวนี้นะ ก็ไม่ใช่ Legendary แต่ว่าก็ถือว่าเอ้ยพอใช้ได้นะครับสองตัวนี้ก็เป็น Gen Zero ของผม 2 ตัวที่ได้มานะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการที่เราจะเข้าสู่โลกของตัวของทางฝั่ง Serendale 2.0 นี่ทำยังไงทุกอย่างเริ่มจาก dock นะครับ เห็นกราฟิกไหมนี่มันจะมีเรือเต่าแท็กซี่มาด้วยนะครับก็เริ่มต้นมานะครับ เรากลับไปที่ Crystal Well ก่อนนะครับ นี่มีเรือเต่ามาด้วยนะก็ที่ Crystal Well นะครับ ก็คือ Crystal Well เนี่ยจะอยู่บน DFK Chain ใช่ไหมครับ ทีนี้ก็คือว่าเราสามารถทำการ ย้ายทุกอย่างเนี่ยไปอยู่ในSerendale 2.0 ได้ แต่อันนี้ก็คือว่าอยากให้เพื่อนๆวางแผนกันนะว่าตัวไหนอยากเก็บไว้ใน Crystal Well ตัวไหนอยากเก็บไว้ในSerendale 2.0 นะครับ ซึ่งใน Serendale 2.0 เนี่ยแน่นอนมันอยู่บน Klaytn Chain นะครับ แก๊สที่ใช้เนี่ยก็จะเป็น Klaytn นะครับ อันดับแรกอ่ะเพื่อนๆสามารถที่จะทำการซื้อนะครับผมตัว Klay เนี่ยเอาไว้สำหรับการจ่าย ค่าแก๊สได้จากนี่เลยนะครับ อันนี้ Klay นะครับ นี่ก็เราสามารถซื้อ Klay ได้จากตลาดตรงนี้นะครับ เอาไว้จ่ายค่าแก๊สนะครับ ก็จ่ายที่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถใช้ Jewel ใช้อะไรก็ได้นะครับ ซื้อ Klay มาเป็นตัวสำหรับจ่ายค่าแก๊สก่อนนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะทำการ bridge ตัว Klay นะครับผมจากตรงนี้นะ นี่ก็สมมติบอกว่าเนี่ย1 Klay นะ1ตอนนี้1 Jewel ก็ได้ประมาณ 1.6 Klay ประมาณนี้นะครับ ก็อยากให้ซื้อไว้ประมาณสักอย่างน้อยเนี่ยน่าจะสัก3 Klay ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เป็นค่า bridge ด้วย แต่ว่า Klay อันนี้คือมันจะเป็น Klay ที่อยู่บน DFK chain ใช่ไหมครับ ก็คือพอเราได้ Klay มาเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เรามาที่ตัว Dock ตรงนี้นะครับตัว Dock ของเรามาที่ Dock Master นะครับ เราก็สามารถที่จะทำการ bridge ตัว token bridge hero อะไรอย่างนี้ได้นะ เนี่ยถ้าเรากดที่ bridge token ใช่ไหมครับ ก็เนี่ยเราสามารถเลือกได้ก็คือเราสามารถทำการ bridge W Klay ที่เรามีนะครับเราก็พอเรา bridge W Klay ไปสมมติเราซื้อมา 3 เรา bridge ไป 3 ใช่ไหมครับ เนี่ยก็จะได้ Klay ที่ ส่งไปที่นู่นเนี่ยอ๋อ gas bridge fee เนี่ย2 Klay นะครับ ก็มันก็จะ Klay อันเนี้ยก็จะไปอยู่ในทางที่ตัว Klay blockchain นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เอาไว้จ่ายค่าแก๊สได้ เพื่อที่อยาก bridge Jewel ไปนะ เพื่อที่จะไปร่วมกิจกรรม Gen ของลุ้นรับ Gen Zero อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถ bridge Jewel ไปได้นะครับ อันนี้ก็เราก็เปลี่ยนเป็น Jewel ใช่ไหมครับ อันนี้คือมันอยู่บน DeFi Kingdom Chain ข้างบนคือ Chain นะครับ ข้างล่างคือหน่วยของเงินที่จะแลก อันนี้คือย้ายไปที่ Klaytn Jewel อันนี้คือถ้าจ่ายไป4 Jewel นะครับ ค่า gas fee ในการ bridge นะก็จะอยู่ที่1 Jewel นะ สมมติเราบอกว่าเราย้ายไป1,000ใช่ไหมก็จะเป็น 999 นะครับ ก็ค่า fee ในการ bridge ก็อยู่ที่1 Jewel นะครับ ฮีโร่ก็เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้คือในระหว่างที่ทำคลิปเนี่ยตัวฮีโร่เนี่ยก็จะ ยังติด congestion อยู่นะ ก็การเขาเรียกว่าอะไรนะก็คือว่าตอนนี้แบบช่วงเป็นช่วงเวลาหนาแน่นสูงนะครับสำหรับการย้ายฮีโร่ไปนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงในการ bridge ฮีโร่ไปนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีการ bridge ฮีโร่ได้ด้วยนะ ก็สามารถที่จะเลือกฮีโร่ที่จะ bridge ไปนะครับ ก็อย่าลืมเอาตัวฮีโร่ออกจากการให้เช่าอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ bridge ไปสามารถ bridge เพชรหรือตัวไอเทมเนี่ยน่าจะตามมานะครับ ก็พอเรา bridge ไปเสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะกดที่ Dock Master นะครับ แล้วก็ travel to Serendale ได้ มันก็จะให้พวกข้อมูลของ network ต่างๆ ของตัว Klaytn มาให้เราด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็ทำให้เราสามารถที่จะไปที่โลกของ Serendale 2.0 ได้เลยนะครับ เขาก็ทำการ config พวก ตัว ค่าจำเป็นต่างๆนะครับ ให้เราในตัว MetaMask ด้วยนะนี่ เราก็มาที่ Serendale นะฮะก็จะมาที่ Dock Master นี่เลยนะฮะเราก็จะเห็นนะเนี่ย Dock Master มาเรียแล้วก็ยังอยู่แล้วก็นี่มีตอบแท็กซี่มาด้วยนะครับก็นี่ก็เป็นขั้นตอนนะครับผมในการที่เราจะย้ายมาที่ Klaytn ยังไงนะครับก็คิดว่าวิดีโอนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่อง 2noobs ได้นะครับผมผ่าน Super Thanks ได้ด้วยนะครับก็ขอให้สนุกกับ Serendale 2.0 ครับแล้วก็กิจกรรม AirDrop นะครับผมสุดท้ายนี้ก็จะมีอยู่2กิจกรรมนะที่ประกาศมาใน AMA นะครับเมื่อตอนเช้านี้เลยนะก็จะมีของ Summon นะครับก็คือในการ Summon 1ครั้งก็จะได้รับสิทธิ์ในการใส่ตัวลุ้น Gen Zero 1อันนะครับแล้วก็ นอกจากนี้นะครับก็จะเป็นตัว SG Well นะครับ SG Well ก็คือว่าเราก็สามารถที่จะเข้าไปในตัว Jeweler ตรงนี้ได้นะครับเนี่ยเข้าไปใน Jeweler นะครับแล้วก็ทำการฝาก SG Well นะครับก็การฝาก SG Well ก็จะเป็นลักษณะของการล็อกนะครับตามระยะเวลาอย่างเช่นผมบอกว่าผมล็อก4 SG Well นะครับระยะเวลา max เนี่ยก็จะได้4 SG Well มานะครับหรือว่าแต่ว่าถ้าเราลดจำนวนการล็อกวันที่ล็อกลงอย่างเงี้ยนะครับอัตราส่วนมันก็จะน้อยลงไปด้วยนะอันนี้ก็จะเป็น ตัวหนึ่งที่ทาง DeFi Kingdom เขาอยากจะให้ผู้เล่นเนี่ยนะครับ คนไหนที่แบบว่ามีความเชื่อถือ ในโปรเจกต์มากๆนะครับก็คือว่าจะล็อกไประยะเวลานานๆก็คือว่าก็จะเป็น long term investor ของเขานะครับการที่ล็อก SG Well ไปจะได้รับอะไรบ้างจะได้เข้าสู่โปรแกรมที่เรียกว่า Power Up นะครับผมแล้วก็นอกจากนี้ก็คือว่าจะได้รับส่วนแบ่งจากพวกค่า fee ค่าแก๊สต่างๆ ที่ transaction ที่เกิดขึ้นบน chain นี้ก็วางแผนกันดีๆนะครับในการเข้าสู่โลกของ Serendale 2.0 นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย